อันนี้นะคะ มะระเนาะ มะระ พริกแล้วก็วันนี้นะคะ ยำมะเขือจ้าพี่น้อง โอ้ยยำมะเขือที่ไหนยำปลากระป๋องจ้าพี่น้อง ปลากระป๋องนะคะยำปลากระป๋องในต่างแดนนะจ๊ะ เราก็ใส่พริกเข้าไปแล้วเนาะ อันนี้ ยำปลากระป๋องกับมะระจ้าพี่น้องจ้า เป็นคนชอบให้มันเละๆหน่อยนะจ๊ะ เราก็จะทำให้มันเละๆนะคะจะได้แบบ ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปทำงานนะคะนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเพื่อนเขาจะชอบกินหรือเปล่านะคะวันนี้ ดูสิ มะระแล้วก็ ไหนดูขอชิมก่อน ไม่ขมเลยอะพี่น้อง อืม ใส่สะระแหน่ด้วยนะคะใส่สะระแหน่ด้วย ใช้น้ำหอมหอมหอมปากตัดกลิ่นกับมะ ตัวปลากระป๋องนะคะ อันนี้นะคะยำปลากระป๋องกับข้าวใส่น้ำจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่ยำปลากระป๋อง มากินที่ทำงานกันนะคะ จ้ายำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องกับมะระ อร่อย นานๆที มากินด้วยกันนะคะ นานจังเพื่อน เราจะกินหมดแล้วเนี่ย เพื่อนยังไม่มาเลย You slow. I'm I'm eat now.
I know. I wasn't paying attention. I put it too long.
Try this.
What is that?
It's um a fish can with
Canned fish?
with a bitter melon. <laughs> I don't know you like it.
Try a little bit.
For old people.
Is it tuna?
It's um it's not it's not tuna.
Oh, it's spicy. I like that it's spicy.
Yeah, I put a lot of spice in there.
You said only old people eat this?
I'm old. <laughs>
It's not bad. I like it.
Bitter melon. Do you like bitter melon?
Yeah.
Oh.
Remember you gave me some soup
Mm-hmm. Yeah.
that you made? That was really good. But I can't really taste the bitter melon.
And it's mint and what I call Cecily something? Like it's a room. Cilantro onion look like that, but
Is it parsley?
uh parsley. Cecily. <laughs>
Crazy. Just wasted five minutes.
Mm-hmm.
Are you on Facebook?
No.
Doing a video?
Mm-hmm. ไปแล้ว ถึงเวลาแล้ว ชิมห้านาที This like this, eat like this.
Mm-hmm.
Like this good.
You put water in your rice?
Yeah.
Yeah, I love doing that too.
What you do?
Yeah.
That's good.
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืม subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนเก่าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันโดยตลอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ